คุณใช่ไหม ที่ต้องนั่งอยู่ออฟฟิศตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะทำงาน เล่นเฟซ แอบเมาส์กับเพื่อน ก็ต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ตลอดเวลา รู้ตัวอีกที พุงก็ทะลักมากองอยู่ตรงหน้า วันนี้เราขอนำเสนอ เก้าอี้หุ่นแซบเก้าอี้ฟิตเพื่อหุ่น firm แบบอัตโนมัติ ที่นอกจากดีไซน์สุดล้ำแล้วยังใช้ง่าย เพียงแค่กระดิกนิ้วกดปุ่มสตาร์ทเก้าอี้ก็จะสั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที เหมือนได้ออกกำลังตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นท่าหมุนเอว burn พุง สั่นขาสลายเซลลูไลท์ หรือหมุนไหล่เพิ่มไซส์อก สนใจแล้วใช่ไหม เราไม่ขาย เพราะมันไม่มีอยู่จริง แต่เราขอนำเสนอท่าออกกำลังกายกับเก้าอี้ใกล้ตัวคุณ ที่เพียงแค่ทำท่าง่ายๆ คุณก็จะได้หุ่นแซบไม่แพ้กัน ไม่ต้องเก๊กแล้วไปสาธิตให้ดูเลย ท่าแรก อ้าหุบ up อก firm ท่านี้จะช่วยให้ต้นแขน ต้นขาและอกกระชับแข็งแรงดูดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่าที่สองเอนหลัง burn พุง ท่านี้จะช่วยลดไขมันส่วนเกินบริเวณหน้าท้อง เพิ่มซิกแพคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่าที่สามซอยขาสลายเซลลูไลท์เพิ่มกล้ามเนื้อต้นขาให้คุณสามารถเดินมาทำงานได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย วันนี้ไม่ว่าเก้าอี้แบบไหนก็เป็นเก้าอี้หุ่นแซบได้ เพียงแค่คุณรู้วิธีออกกำลังกายที่ถูกต้อง พบกับอีกหลากหลายวิธีดูแลสุขภาพได้ที่ Facebook Fanpage สุขและ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช สุขพร้อมแล้ว Enter เลย
สุข จุดเริ่มต้นง่ายๆ สู่ Healthy Lifestyle
หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง